ผู้ที่เคารพสูงสุดในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่บูชาพระองค์เพียงด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะหรือว่าเดินประทักษิณเวียนเทียนไม่ใช่อย่างนั้นเลย นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่จะถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อทุกคนที่ได้ฟังธรรมะไม่ว่าในกาละไหนแม้เดี๋ยวนี้ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วก็ยังมีอยู่นะคะแต่ถ้าไม่ศึกษาด้วยความเคารพคิดว่าพระองค์ก็เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปพูดก็ถูกแต่ว่าลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นมากจึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อเคารพในพระรัตนตรัยสิ่งเดียวที่เป็นการบูชาที่ถูกต้องคือศึกษาธรรมะของพระองค์ด้วยความเคารพจึงรู้ว่าใครพูดถูก หรือผิดจากคำที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วไม่ใช่เห็นว่าผู้ใดก็ตามเพียงครองผ้านะคะบวชแล้วจะเป็นวระ คือผู้ประเสริฐคือพระถ้าไม่ศึกษาพระธรรมวินัยจะประเสริฐได้อย่างไร ก็เหมือนคนธรรมดาชาวบ้าน แต่ใครก็ตามนะคะพุทธบริษัทมีสี่ไม่ใช่แต่เฉพาะภิกษุ ในครั้งนั้นมีภิกษุณีด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่า ผู้ที่เกิดในครั้งนั้นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ผู้ที่มั่นคงแล้วก็พูดคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ฟังพระธรรมไม่เข้าใจนะคะจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นเถระ หรือเป็นเถรวาทะ ก็เป็นสิ่งซึ่งถ้าไม่ศึกษาจริงๆนะคะไม่เคารพจริงๆเคารพผิวเผินเพียงกราบไหว้บูชาแต่ไม่รู้ว่าคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืออย่างไร ก็จะไม่ใช่เถรวาท เถรวาทต้องเข้าใจอย่างมั่นคงค่ะในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อได้ศึกษาด้วยความเคารพทุกคำแม้แต่คำว่าธรรมะ คืออะไรก็ต้องรู้ถ้าไม่รู้ก็ไม่ใช่เถรวาท เพราะฉะนั้นถ้าจะฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องด้วยความต้องการเข้าใจความจริง ฟังทำไม เห็นไหมคะต้องมีเหตุผล ไม่ว่าจะฟังอะไรทั้งหมดฟังทำไมฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังฟัง ไม่ใช่เข้าใจเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นขณะนี้กำลังฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใดมีความมั่นคงคือเข้าใจ ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ละเลยที่จะไตร่ตรองทุกคำว่าเป็นความจริง จึงเป็นเถระวาทะหรือเถรวาทแต่ถ้าเห็นว่าคำสอนนั้นตื้นง่ายต้อง เปลี่ยนไปตามสมัยนิยมนะคะ นั่นไม่ใช่ความจริงเลย กี่ชาติที่เกิดขึ้นก็เห็นก็ต้องเป็นเห็นเป็นอื่นไม่ได้ ได้ยิน ก่อนนี้แสนโกฏิกัปก็ได้ยินในนี้และต่อไปได้ยินก็เป็นได้ยินเสียงเพราะเสียงก็มีจริง เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจธรรมะโดยไม่ฟังคำไม่ศึกษาความละเอียดไม่เข้าใจค่ะ ได้แต่เรียกชื่อว่าธรรมะ พรหมวิหารหรืออะไรต่างๆแต่ไม่รู้ว่าความจริง ถึงที่สุดนั้นคืออะไรไม่มีเราแต่มีธรรมะประเภทนั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะตระหนักว่า ประเทศไทยเป็นเถรวาทจริงๆหรือเปล่า หรือเรียกว่าเถรวาท แต่ไม่รู้ว่าเถรวาทคืออะไร เพราะฉะนั้นก็เหมือนของปลอมหรือเปล่าคะ มีชื่อปิดป้ายไว้ แต่ความจริงคือความไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ตรงนะคะ ก็คือว่า รู้ความจริง โดยที่ว่าความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้า ทุกคนเนี่ยต้องตาย จะตายไปโดยรู้หลอกๆหรือว่ารู้ไม่ใช่ของจริง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปทุกชาติหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รู้ความจริงถึงที่สุด ได้กราบไหว้ บูชาในพระปัญญาคุณในพระบริสุทธิคุณในพระมหากรุณาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา จะกราบไหว้บูชาก็เมื่อได้เข้าใจธรรมะ
อะไรจะเป็นประโยชน์กับจิตใจของแต่ละบุคคลส่วนบุคคลแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมประเทศชาติจริงๆนะครับท่านอาจารย์
ประโยชน์ของการฟังวันนี้นะคะ ก็คือแต่ละท่านรู้เอง ว่าได้มีความเข้าใจเถรวาทจริงๆหรือยัง และเมื่อมีความเข้าใจเถรวาทจริงๆแล้วนะคะสามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม ไม่ว่าจะได้ยินคำของใครก็ตามแต่ถ้าเป็นผู้ที่เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รู้ว่านี่แหละคือคำของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ก็จะทำให้ ท่านตัดสินใจเองนะคะว่าจะจริงใจเป็นคนตรงต่อประโยชน์ที่ได้เริ่มเข้าใจเถรวาทเพราะว่าการฟังทั้งหมดเนี่ยค่ะจะนานหรือจะน้อยสักเท่าไหร่ ก็ตามนะคะประโยชน์ที่แท้จริงคือได้เข้าใจสิ่งที่ฟัง แค่ไหนไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ แม้ผู้ที่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากมายนะคะแต่ละท่านก็มีความเข้าใจต่างระดับ บางท่านเป็นถึงพระโสดาบันบางท่านก็เริ่มเข้าใจธรรมะบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเพราะเหตุว่าไม่ได้สะสมมาพอที่จะเห็นประโยชน์แต่ถ้าได้ยินคำว่าพระพุทธศาสนาเริ่มไตร่ตรองว่าเป็นประโยชน์ไหม ที่จะได้เข้าใจ หรือเพียงแต่พระพุทธศาสนาคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านนะคะ ที่จะได้รับประโยชน์จากการร่วมสนทนากัน